ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาปล่อยแถวกองกำลังพิทักษ์เมืองเบตงพร้อมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าร่วมกันสอดส่องเฝ้าระวังสิ่งผิดปกติเพื่อป้องกันการก่อเหตุความไม่สงบในช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนที่บริเวณหน้าศูนย์ตส.อำเภอเบตงจังหวัดยะลานายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานปล่อยแถวกองกำลังพิทักษ์เมืองเบตงทั้ง4ฝ่ายประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองและกำลังภาคประชาชนเพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงหลังยังคงเกิดเหตุสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนที่กลุ่มคนร้ายพยายามก่อเหตุความรุนแรงผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่าอำเภอเบตงเป็นเมืองเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดยะลาและใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีวันหยุดยาวทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่อำเภอเบตงตามจุดต่างๆจำนวนมากทางจังหวัดยะลาจึงต้องเน้นถึงเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอนที่กลุ่มคนร้ายได้สร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายจุดเมื่อคืนวันที่14เมษายนที่ผ่านมาจึงได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประสานการปฏิบัติร่วมกับตำรวจทหารในการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตั้งจุดตรวจจุดสกัดเส้นทางที่เข้ามาสู่เมืองเบตงมันตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่เพื่อป้องกันคนร้ายแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารสถานบันเทิงร่วมกันสอดส่องเฝ้าระวังสิ่งผิดปกติเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามีส่วนร่วมในการป้องกันเหตุร้ายโดยร่วมกันแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจช่วยกันดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อำเภอเบตงของเราค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th